สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเนื้อหาที่ทรงพลังมากนะครับ มาจากบทคัดย่อของ Security Analysis หนังสือที่เขียนโดย Benjamin Graham กับ David L. Dodd ที่แม้แต่ Warren Buffett ยังบอกว่าเป็นเหมือนคัมภีร์เลย
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือคลาสสิกมาก
ครับ เราจะมาดูกันว่า ไอ้แนวคิดการลงทุนเน้นคุณค่า หรือ value investing ที่เป็นแก่นของหนังสือเนี่ย มันคืออะไร ต่างจากการเก็งกำไรยังไงบ้าง
ค่ะ หลักๆก็คืออยากให้เข้าใจคอนเซปต์สำคัญที่แกรมวางไว้เลยค่ะ ทั้งเรื่องการมองหุ้นให้เป็นธุรกิจ การแยกให้ออกว่าเราเป็นนักลงทุนหรือนักเก็งกำไร แล้วก็เรื่องสำคัญมากๆ อย่างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ค่ะ
น่าสนใจครับ เริ่มตรงมุมมองแรกก่อนเลยไหมครับ ที่ว่านักลงทุนต้องมองหุ้นเหมือนซื้อส่วนหนึ่งของธุรกิจจริง
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่ตัวเลขวิ่งวิ่งบนจอ แต่เป็นการมองว่าเรากำลังจะเป็นเจ้าของกิจการนั้น
ๆ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์หุ้นมันก็เหมือนการสืบหามูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ของธุรกิจนั้นๆ สินะครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ ต้องดูให้ลึกกว่าราคาที่เห็น แบบว่างบการเงินพื้นฐานธุรกิจอะไรพวกนี้
ไม่ใช่แค่ดูว่าวันนี้ขึ้น พรุ่งนี้ลง
ตรงนี้เกรแฮมมีมุมมองเรื่องตลาดหุ้นที่แบบชัดเจนมากค่ะ เขาเปรียบว่าระยะสั้นเนี่ย ตลาดมันเหมือนเครื่องลงคะแนนเสียง
เครื่องลงคะแนนเสียง
ค่ะ คือมันขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ ความรู้สึก ความฮิต ข่าวสารอะไรแบบนี้ ราคาเลยผันผวนไปมาได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนโหวตตามกระแส
ใช่ค่ะ แต่นักลงทุนจริง ๆ เนี่ย เขาจะสนใจสิ่งที่เกรแฮมเรียกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักมากกว่า
เครื่องชั่งน้ำหนัก
ค่ะ เพราะในระยะยาวแล้ว ตลาดมันจะสะท้อนน้ำหนัก หรือมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทออกมาเอง คือต้องมองข้ามเสี่ยงรบกวนระยะสั้นไปให้ถึงคุณภาพจริง ๆ ของกิจการนั้น
สุดยอดเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก ทำให้เราต้องมองทะลุความผันผวนไปให้ได้ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงความแตกต่างสำคัญที่เกรแฮมเขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ระหว่างนักลงทุนกับนักเก็งกำไร
ๆ ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก นักเก็งกำไรหรือ speculator เนี่ย เขาจะเน้นกำไรเร็วๆ จากราคาที่เปลี่ยนแปลง
คาดเดาทิศทางตลาด
ประมาณนั้นค่ะ อาจจะตามข่าวตามกระแส มองหุ้นเป็นแค่ของที่ซื้อมาแล้วก็ขายไปให้ได้กำไร ไม่ได้สนพื้นฐานธุรกิจเท่าไหร่ เหมือนความคิดแบบซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยอะไรอย่างนี้
อือหือ ตรงข้ามกับนักลงทุนหรือ Investor เลย
ค่ะ Investor จะมองว่ากำลังซื้อธุรกิจนะคะ การตัดสินใจก็จะมาจากการวิเคราะห์ล้วนๆ ดูผลประกอบการ งบการเงิน ความแข็งแกร่งของธุรกิจ แล้วก็ประเมินมูลค่าที่แท้จริงออกมา
แล้วก็คาดหวังผลตอบแทนจากตัวธุรกิจเองที่มันจะเติบโตในระยะยาว ไม่ใช่จากการซื้อซื้อขายขายบ่อย
ถูกต้องค่ะ เหมือนซื้อธุรกิจดีๆ ในราคาที่เหมาะสม แล้วก็ถือรอให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นตามกิจการ
การเข้าใจว่าตัวเองเป็นใครในสองกลุ่มนี้เลยสำคัญมากเลยสิครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันจะกำหนดวิธีคิด วิธีตัดสินใจ แล้วก็วิธีรับมือกับความผันผวนของตลาดด้วยค่ะ จะได้ไม่หวั่นไหวง่าย
ครับ พอเราเข้าใจว่าต้องมองหาคุณค่า ต้องมองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไง ถ้าเราประเมินพลาด หรือมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น ตรงนี้แหละที่คอนเซปต์เด็ดของแกรแฮมเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ มาถึงอาวุธสำคัญเลย ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety
Margin of Safety
ค่ะ หลักการมันฟังดูง่าย แต่ทรงพลังมาก คือการยืนหยัดที่จะซื้อหุ้น ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้อย่างมีนัยสำคัญ
ต่ำกว่ามาก
ใช่ค่ะ ต้องมีส่วนลดที่มากพอ แกรแฮมเขาเคยเปรียบเทียบเหมือนสร้างสะพานที่รับน้ำหนักได้ 15,000 ปอนด์แต่ติดป้ายบอกว่ารับได้แค่หมื่นเดียว
อ๋อ ไอ้ส่วนต่าง 5,000 ปอนด์นั่นแหละคือ margin of safety
ถูกต้องค่ะ
เหมือนขับรถเข้าโค้งก็ต้องเว้นที่ไว้หน่อย ไม่ขับชิดขอบเกินไป
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย Margin of Safety มันทำหน้าที่เป็นเหมือนกันชนค่ะ รองรับความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเราประเมินพลาดเอง ตลาดผันผวนเกินคาด หรือปัญหาที่ซ่อนอยู่ในตัวธุรกิจ
สมมุติเราประเมินไว้100 บาท 5
ค่าเอาซื้อที่ 60 บาท เราก็จะมี Margin of Safety ตั้ง 40%แน่
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งส่วนเผื่อตรงนี้มันไม่ใช่แค่ช่วยให้เราได้ของถูกนะคะ แต่มันคือการบริหารความเสี่ยงโดยตรงเลย แล้วก็อาจจะช่วยลดอคติของเราเองด้วย ที่บางทีอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไป โดยเฉพาะตอนตลาดดี
ชัดเจนเลยครับ งั้นสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้จากแกรแฮมก็คือ 1. มองหุ้นเหมือนซื้อธุรกิจจริงๆ
ค่ะ
2. ต้องวิเคราะห์อย่างหนักเพื่อหามูลค่าที่แท้จริงให้เจอ
ใช่ค่ะ
และ 3. สำคัญสุดคือ ต้องซื้อในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงมาก ๆ เพื่อสร้างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยไว้นั่นเอง
ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ หัวใจมันคือการลงทุนที่ฉลาดคือการทำเหมือนทำธุรกิจจริง ๆ เน้นที่คุณภาพของสินทรัพย์ ราคาที่จ่ายไป ไม่ใช่การพยายามเดาทิศทางตลาดเลยค่ะ เป็นเรื่องของเหตุผลล้วนๆ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ได้แง่คิดเยอะเลยครับ ทีนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหัวใจของ value investing คือการหาซื้อธุรกิจที่ดี ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงมาก ๆ อย่างมีนัยสำคัญเนี่ย มันอาจจะแปลว่า โอกาสดีๆ แบบนี้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้มีมาบ่อยๆ หรือเปล่าครับ และบางทีการที่เราต้องอดทนรอให้เป็น อาจจะสำคัญไม่แพ้การวิเคราะห์เก่งๆ เลยก็ได้